สวัสดีครับพี่อุ้ย
ค่ะ เมื่อกี้นี้แบบว่าเกริ่นซะยาวเลยเรื่องของ
เออเรื่องอะไรเนี่ยเมื่อกี้แว่วๆอะไรนะ
รางวัล อ๋อ น้องลิซ่าได้รางวัลเมื่อวานนี้ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยชี้ให้เห็นว่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูมิวสิกวิดีโอของน้องลิซ่าเนี่ย
อืม
จะเห็นความเป็นไทยอยู่ในนั้นมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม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 
ก็อธิบายละเอียดไปค่ะ อยากให้อยากให้เข้าไปดูอีก
อ๋อ
<chuckles>
อ๋อพอดีเออก็ดีเนาะพอดีกำลังจะพูดเรื่องไอ้ความเป็นไอ้ไอ้ลักษณะของคลิปนี่เหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ค่ะพอดี
คือคือคือทุกวันนี้มันมีคลิปอันนี้ออกมาเยอะมากเลยนะ
หัวข้อของอาจารย์กบอืมอืม
คลิปนู่นคลิปนี่อะไรเงี้ยรวมทั้งไอ้
ค่ะ
TikTok อะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
วันนี้อ่าปกติมันก็เราก็ดูผ่านๆดูเล่นๆกันนะเนาะ
ค่ะ
วันนี้มันมีอยู่คลิปหนึ่งนะครับเราเข้าเรื่องแล้วกันนะ
อา ค่ะ
<laughs> มันมีอยู่คลิปหนึ่งเอ่อส่งส่งให้พี่อุ้ยดูแล้วเหมือนกันเนาะไอ้ที่คลิปที่เขียนเขาขึ้นเขาโปรยหัวว่าอ่าอะไรนะถ้าฉันเป็นเกย์
ใช่ค่ะ อา
คุณจะกอดฉันได้ไหม
อืม
ตอนนี้ตอนแรกก็งงเอ๊ะมันประเทศไหนวะอ๋อมันเป็นประเทศเกาหลี
อาๆ ค่ะ
เอออันนี้เล่าเล่าเล่าให้คุณผู้ผู้ผู้ฟัง
อา อา ต้องเท้าความนิดหนึ่งค่ะ
พอพอจะเห็นภาพด้วยนะว่าคลิปเนี่ยมันเป็นมันอยากให้นึกถึงภาพของเมืองเมืองใหญ่ๆของแบบต่างประเทศแต่เนาะ
ค่ะ
เขาจะมีพวกอะไรอะพวกลานอะ
อือฮึ
ลานถ้าถ้าถ้าของเราก็น่าจะเป็นลานคนเมือง
อา
อ่าแถวสยามสแควร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณอย่างนั้นนะ
ค่ะสยามสแควร์จะจะตรงกว่าค่ะอืม
นะ ก็ก็มีคลิปเนี่ยเป็นลานเมืองในแห่งหนึ่งในในในเกาหลี
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งยืนเอาผ้าคาดตาผ้าปิดตาเนาะ
อืม ๆ
แล้วก็เพลงก็มีเพลงประกอบแล้วก็มีคำโปรยอันเนี้ยคำโปรยว่าถ้าฉันเป็นเกย์คุณจะกอดฉันได้ไหมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเออเขาคงแปลมาจากไอ้ไอ้กระดงกระดาษที่เขา
ค่ะ อืม ๆ อืม ค่ะ
วางอยู่กับพื้นหรืออะไรเงี้ยนะก็คราวนี้เพลงเพลงที่มาประกอบที่น่าสนใจคือเพลงที่มาประกอบคือ
อืม ค่ะ
Here อุตส่าห์ไปสืบมาจนได้ Here
อือฮึ
Here's Your Perfect นะ
ค่ะ
อ่าของคนร้องชื่ออะไรเจมี่มิลเลอร์ป่ะ
อาค่ะ
เจมี่มิลเลอร์ก็เอ่อเพลงมันเพราะมากเลยนะพี่
อืม
นานๆนานๆผมจะฟังเพลงฝรั่งรู้สึกว่าเพราะ
<chuckles> โอ้เหรอคะ
ก็เออเขาตัดท่อนมาเขา excerpt มาเขาตัดท่อนมา
อืม อืม
เออมันได้อารมณ์แรกเลยนะครั้งแรกเลยที่เรารู้สึกว่าที่ดูเนี่ยครั้งแรกเลยรู้สึกอุ้ยมันเงาเงาเนาะพี่
อืม อืม
ผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนยืนอยู่กลางลานเมืองแล้วก็อ้าอ้าแขนนะแล้วก็บอกว่าถ้าฉันเป็นเกย์เนี่ยคุณกอดฉันได้ไหมเนี่ยไอ้ประโยคนี้
ค่ะ อา อา ค่ะ
นะมันมันร้องขอมันแบบวิงวอน
อืมๆอืม
แล้วก็สักพักหนึ่งก็อาจคนมันก็เดินผ่านไปผ่านมาก็จะก็พี่นึกออกไหมคนก็จะแบบตลกอะคนนี้มันมาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อื มๆ
แต่แต่สักพักหนึ่งก็จะมีคนมากอดเนาะ
อา
ก็เป็นเด็กผู้หญิงมากอดผู้ชายมากอดคนนู้นคนนี้มากอด
อื ม ๆ
แล้วเขาก็กอดต่อแค่นี้เอง
ค่ะ
คลิปสั้นๆแค่นี้เอง
ค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าโอ้โหนี่คืองานศิลปะชั้นยอดเลยนะ
อืมอืม
สั้นๆแต่มันแทนคำล้านคำเลยอะ
เออ มันเกิดความสะเทือนใจเนาะ ก่อให้เกิดความสะเทือนใจ
เนาะ เอออยากอยาก
อืม
คืออยากชวนคุยว่าศิลปะนี้นะมัน เออที่ที่เมื่อกี้ได้ยินคำว่า soft power มันเป็นอย่างนี้จริงนะพี่มัน
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
มันมันส่งแรงสะเทือน
อืม
อารมณ์มันสร้างอารมณ์สะเทือนใจแล้วมันส่งแรงสะเทือนที่โยนคำถามให้กับสังคมอะพี่
ใช่ๆ อืม อืม
คือคลิปนี้เนี่ยกบมองว่ามันเนื้อหามันถ้าถ้าถ้าสมมติจะต้องถอดไอ้เรื่องเล่าของเขาเนี่ย
ค่ะ
เอ่อประเด็นของมันก็คือตัวเนื้อของมันก็คือจะบอกว่าเฮ้ยคนใครคนหนึ่งคนเนี้ยคือใครคนหนึ่งที่เขาบอกเขาเป็นเกย์เนี่ย
อืม
เขาเขารู้สึกว่าถูกสังคมมันตัดสินแล้วว่าว่าไม่ใช่คนสมบูรณ์
อา อา
เพราะว่าเพลงมันจะพูดคำว่าจริงๆเพลงเนี่ยมันไปพูดจริงๆเพลงเนื้อหาเพลงมันเกี่ยวกับคนอกหักอะ
อืม
เกี่ยวกับคนอกหักผู้ชายคนหนึ่งที่อกอกหักแล้วก็บอกเออฉันไม่ใช่เป็นคน
ค่ะ
perfect สำหรับเธออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อื มๆ อืม
แล้วคร่ำครวญไปแต่พอตัดท่อนมาแล้วมาประกอบกับคลิปนี้เนี่ยมันมันเล่นกับคำว่า perfect กับพี่
อา
perfect ว่าฉันฉันไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบเนาะ
อืม อืม
เออฉันเป็นแค่อะไรนะฉันไม่ได้คนสมบูรณ์แบบแล้วก็เออคุณเองคุณก็คนในสังคมเนี่ยก็ต้องการคนสิ่งที่ดีที่สุดใช่ไหม
ค่ะ
นะ and you and you are the first to say you want the best thing ใช่ไหมแบบว่า
อืม
คุณคุณก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดอะแต่ฉันก็อยากแต่ตอนเนี้ยนะฉันรู้แล้วว่าวิธีที่ดีที่สุดคือการปล่อยให้คุณไปแล้วก็ขอทักทายคุณเป็นครั้งสุดท้ายคือฉันก็รู้สึกว่าฉันไม่ไม่รู้จะร่วมกับคุณยังไงคือมันมีความแปลกแยกมีความแบบเออตัดขาดจากสังคมเนาะสังคมก็ตัดเขาเขาก็ตัดสังคม
อืมๆ ค่ะ อืม อืม
แล้วเขาก็นะมันก็มีความหวังนิดหน่อยว่าแบบเออแบบ give my เอ่อ give my last hello ใช่ไหม hello เนี่ยแล้วก็บอกว่าคิดว่าอันเนี้ยน่าจะดีที่สุดแล้วแหละนะ
อา
ว่านี่คือความสมบูรณ์ความสมบูรณ์แบบที่คุณต้องการอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ก็คือขอโอบกอดสักครั้งหนึ่งอืมขอทักทายกันสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบโหยพี่มันแบบขอเพียงแค่นี้
ๆค่ะ อา อืม
ไอ้แค่นี้ไอ้การโอบกอดเนี้ยโอ้มันมันมันเป็น
เออ
keyword สำคัญของของคนในยุคนี้จริงๆเลยเนาะ
ๆใช่ค่ะใช่
คือศิลปะมันกำลังบอกมันกำลังสะท้อนอารมณ์ร่วมสมัยของคนในยุคปัจจุบันนะ
อืม อืม
ว่ามันโหยหาความรักแล้วกบกบก็คิดเลยไปว่าเออถ้าเราคิดเลยไปถึงว่าไม่ใช่เกย์อะไม่ได้พูดถึงประเด็นเรื่องเกย์แต่เป็นคนชายขอบทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเนาะ
ค่ะ อา อา ๆ
คนชายขอบคนชายขอบก็คือคนที่แบบสังคมเอ่อสังคมอะไรอะถูกตัดขาดจากสังคมอ่าเอ่อคนส่วนใหญ่จะไม่ได้สนใจเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ อืมอืม
เอ่อเด็กเร่ร่อนเด็ก
อา
เอ่อเด็กอะไรนะเด็กดอยเด็กอะไรต่างๆนานาที่เอ่อด้อยการศึกษาหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะค่ะ
เออก็คิดว่าอันเนี้ยน่าสนใจโดยศิลปะเองเนาะวันนี้
อืม
กบก็อยากจะโยงมาอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
พอดีพอดีก็กำลังได้ดูเอ่อกำลังดูไอ้เรื่องนี้อยู่ละครเรื่องเส้นลองลองจิจูดเขาเขาใช้ว่าลองจิจูดเนาะ
อืม
ลองจิจูดเอ่อร้อยแปดสิบองศาลากผ่านเราชื่อเดี๋ยวนี้ชื่อละครต้องยาวๆเนาะ
<chuckles>
<laughs> ก็ เออตอนแรกดูก็ดูด้วยความงุนงงเพราะมีมีคนแนะนำให้ดู
ค่ะ
เออแล้วก็ลอง search ดูเฮ้ย มันมีความเป็น art สูงมาก
อืม
art สูงมากมันมันมันฉายที่ช่องวันประมาณห้าทุ่ม
ค่ะ ค่ะ
วันอาทิตย์ห้าทุ่มซึ่งดึกมากเลย
ค่ะ อืม
เลยต้องมาดูย้อนหลังก็ สิ่งที่น่าสนใจของละครเรื่องนี้ก็คือหนึ่งมันมีความเป็น art สูง
ค่ะ
มันจริงๆเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็คือเรื่องการโหยหาความรักนี่แหละ
อา
นะเออแต่ว่าเฮ้ยพอมันมันเปลี่ยนวิธีเล่าเปลี่ยนวิธีเล่าเรื่องเนี่ยเฮ้ยมันให้อารมณ์
อื ม อืม
ที่เหงาเหงา
ค่ะ
อารมณ์ของตัวละครสามตัวทั้งทั้งเรื่องมีสามตัวเท่านั้นนะ
โอ้
โอ้มีคุณศศิวิมลที่เป็นผู้กำกับละครมีเอ่อลูกชายชื่อแวงนะเต้นแวงแล้วก็แวงนี่แหละนะ
ค่ะ อืม อืม
เออแล้วก็มี เพื่อนของคุณศศิวิมลก็คือพระเอกเนี่ย
ค่ะ
เอ่อชื่ออินในในเรื่องชื่ออินอินทวุฒินะ ทั้งสามตัวเนี้ยสามตัวละครตัวเนี้ยเอ่อใครเล่นนะแหม่มใช่ไหมคุณแหม่มคัทริยาเล่นเป็นศศิวิมล
อืมค่ะค่ะ
แวงนี่น่าจะเป็นเอ่อเด็กรุ่นใหม่เล่นนะเนาะ
ค่ะ
เอ่อ รู้สึกจะชื่อเล่นชื่อปอนหรืออะไรพลวิทย์มั้งแล้วก็อินทวุฒิเนี่ยก็คือคุณนิธิดลเนาะ อ่าเขาชื่ออะไรอ่ะนิธิดลชื่อเล่นจำไม่ได้ละ ก็สามคนเนี้ยพี่มัน ฮัลโหล
ค่ะ
เออสามสามคนเนี้ยเขา เอ่อตัวละครมีแค่สามตัวแล้วก็ จะเล่นเหมือนละครเวทีเลยพี่
อื มอืมๆ
จะเล่นเหมือนละครเวทีบทพูดก็เป็นละครเวทีเนาะ
ค่ะ เออ
กำลังเอ่อ ตัวบทพูดเนี่ยมันมีมันมีรายละเอียดอะไรบางอย่างเท่าที่ดูจากสปอตนะตอนนี้มันมาแค่สามตอน
ค่ะ อ๋อ
ถ้าดูจากสปอตเนี่ยมันมีลักษณะที่กำลังแฝงเรื่องการวิพากษ์วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล
ค่ะ อา
การเมือง
อา
นะพูดถึงประเด็นเรื่องแบบการเมืองพูดถึงประเด็น อ่า อารมณ์ของเด็กรุ่นใหม่ เด็ก
ค่ะ
เด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่อ่ะอย่างเช่นบอกว่า ตัวตัวละครแวงเขาจะบอกว่าตัวตัวเด็กอะนะเขาจะพูดกับอาเขาคุณอินทวุฒิเนี่ย
อืม
ว่าแบบ เออ เขา เขาไม่อยากตายไปโดยที่ไม่ได้ทำอะไรอ่ะและให้คนเด็กรุ่นหลังจากเขามามาด่าเขาว่าแบบ
อืม
โอ้ชีวิตนี้มึงไม่ทำอะไรให้กับสังคมเลยอะไรอย่างเงี้ย
อา อา อา
ก็ว่ามันเป็นอารมณ์ของเด็กร่วมสมัยที่กำลังแสวงหาตัวตน
อืม ๆอืม
ก็ว่า คน ก็ว่าคนทุกรุ่นน่ะมันแสวงหาตัวเองนั้นน่ะแสวงหาทั้งนั้นน่ะเนาะ
ใช่ๆค่ะ ใช่ค่ะ
ยิ่งยิ่งรุ่นรุ่นเราเองน่ะเนาะพี่ย้อนย้อนอดีตของรุ่นเราเนี่ยเราก็แสวงหานะพี่
อืม อืม ใช่
เราอยู่ในยุคแสวงหาแต่เรามีวิธีที่แสวงหากันอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคนคนละอารมณ์กันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เอ่อก็พยายามเข้าใจตัวละครเด็กคนเนี้ยนะตัวเนี้ยว่าแบบ เออเขากำลังแสวงหา เอ่อความรักจากพ่อ
อืม อืม
เออความรักจากพ่อนะเพราะว่าพ่อก็เสียไปนะแล้วก็อยู่กับแม่ซึ่งแม่ก็จะแบบโคตรละครเลยอ่ะ
ค่ะ อา
เออและไอ้สองตัวนี้ก็จะเรียกอะไรนะเรียกเขาจะมีสรรพนามเรียกกันว่าเขากับตัวเอง
อืม
ซึ่งแบบในชีวิตจริงไม่มีใครเขาเรียกกันอ่าแต่ว่า
<chuckles>
อันนี้คือความเป็นละครละครนะ
ค่ะ
เอ่อก็แม่ลูกก็เรียกเขาตัวเองแล้วก็งอนกันไป
อื ม ๆ ๆ
เอ่อง้อกันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ความสัมพันธ์ที่มันแบบเหมือนขาดขาดเกินเกิน
อื
ของทั้งสามคนเนี่ยและในที่สุดเนี่ยแวงเนี่ยมาได้รับ
มอืม
ความอบอุ่นมาขอความอบอุ่นจากคุณอาเธอซึ่ง
ค่ะ
ละครมันก็จะออกเป็นแนว แอล จี บี ที อะเนาะ
ค่ะ
คือคือไม่ออกเป็นอันนี้อันนี้น่าสนใจตรงที่ดูดูทรงแล้วเนี่ยไม่ใช่ละครวาย
อา
แต่เป็นละครที่กำลังพูดถึงอารมณ์ของความเป็น แอล จี บี ที
อือฮึ
ซึ่งซึ่งกบมองว่า โยงมาที่คำว่าศิลปะนะว่าแบบเออศิลปะมัน
อา
มันมันพยายามทำหน้าที่นี้
ค่ะ
ทำหน้าที่นี้อยู่ทำหน้าที่ถ่ายทอด
ค่ะ อือฮึ
อารมณ์ร่วมสมัยของคนน่ะนะ
อือฮึอืม
กบว่ายุคนี้มันเป็นยุคของความเหงา ของความอ้างว้าง
ค่ะ ค่ะ
ของความที่แบบ ไอ้ความปรารถนาที่อยากจะแสวงหาตัวตนเนี่ยมันรุนแรงมากกว่ายุคเรา
อืมอืม ใช่ค่ะ
แล้วมันเป็นการแสวงหาตัวตนแบบปัจเจกด้วยนะพี่
อา
ปัจเจกของเรานี่ยังแสวงหาตัวตนว่าเราจะมีเราจะทำอะไรให้กับสังคมใช่ไหม
ค่ะ
คนละแบบกัน
อา
เอ่อแล้วเดี๋ยวโยงชื่อเรื่องนิดหนึ่งชื่อละครเขาน่ารักนะเขาเก๋นะเส้นลองจิจูดเนี่ย เส้นลองจิจูดหนึ่งร้อยแปดสิบองศามันคือเส้นที่เราลากที่เขาสมมุติว่าลากจากขั้วโลกเหนือมาจากถึงขั้วโลกใต้ใช่ไหมแล้วแบ่ง
ค่ะ
แบ่งโลกเป็นตะวันออกตะวันตกเนี่ย เอ่อตัวละครตัวเนี้ยก็จะถูกปลูกฝังจากพ่อว่าแบบ เอ่อเราควรจะได้เดินทางเนาะพ่อเนี่ยก็มีความใฝ่ฝันว่า
อื มอืม
จะได้เดินทางจากขั้วโลกเหนือไปขั้วโลกใต้เพื่อเรียนรู้โลกนี้ทั้งใบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ <chuckles> อา
เพราะฉะนั้นเอ่อตัวละครแวงก็จะถือลูกโลกนะลูกโลกเล็กๆอะไรเงี้ยนะเป็นตัวแทนของพ่อแล้วก็พูดถึงความฝันตัวเองตลอดเวลา
อืม ค่ะ อืม ๆ
ซึ่งซึ่งกบคิดว่าอันนี้เป็นตัวตัวละครตัวนี้เป็นตัวแทนของเด็กรุ่นใหม่จริงๆเป็นตัวแทนของ
อืม
มนุษย์ทุกคนนั่นแหละที่มันต้องการแสวงหา
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันมันกำลังพูดถึงการเดินทางอ่ะพี่การเดินทางของในการเดินทางทางด้านจิตวิญญาณอ่ะ
อา อือ
ที่จะหาความรักความเข้าใจเพราะฉะนั้นวันนี้กบคิดว่ากบชวนคุยนิดหน่อยว่าแบบ
ค่ะ
สองคนเนี้ย สองสองอะไรอ่ะสองเรื่องเนี้ยตัวคลิปเองกับตัวละครเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เออถ้าพูดถึงแวงแวงกับไอ้ตัวที่มันตัวละครที่อยู่ในคลิปเนี่ยตัวผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นตัวจริงเลยนะที่เป็นแบบตัวเป็นๆเลยอ่ะยืนกลางแขนแล้วก็รอให้คนมาโอบกอดเนี่ย
อือฮึ
กบว่าแบบ ในที่สุดเนี่ยคำตอบก็คือ สังคมยังสำคัญนะพี่
อืม อืม
เออ
ค่ะ
ทุกคนต้องการความรักความเข้าใจจากสังคมด้วยกันนะ
อืม ๆ ก็เหมือนกับที่คำพูดที่เขาบอกว่า
เออ
มนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมนะ อาจารย์คือยังไงก็ตามเนี่ย
เนาะ ใช
บอก บอกให้เราอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเนี่ย
่
เราจะกลายเป็นซึมเศร้าไปเลย <chuckles> เราจะกลายเป็นเราจะกลายเป็นโรคเลยนะคะ
ถูกต้องพี่
เพราะว่า
ที่กบกบกำลังคิดว่าเนี่ยเออโรคโรคซึมเศร้าเนี่ยมัน
เออ โดยธรรมชาติขเออ
มันมันเกิด
ค่ะ
เหตุคืออันนี้แหละเนาะ
ค่ะ เพราะโดยธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยถูกสร้างมาว่า
อืม
เราต้องมีปฏิสัมพันธ์น่ะ คือจะปฏิสัมพันธ์กับใครก็แล้วแต่
ใช่
เพราะเราเป็นสัตว์สังคม
ใช่
ถูกสร้างมาแบบนี้
อืมอืม
อื ม ๆ
เพราะฉะนั้นกบมองว่าแบบเออมันมันกำลังถ่ายทอดประเด็นเนี้ยนะว่า
ค่ะ
ทุกคนต้องการเอ่ออ้อมกอดของสังคมเออกบพูดคำนี้ก่อนต้องการ
อาๆอาใช่ๆค่ะ
อ้อมกอดของสังคมอ่ะเพราะฉะนั้นสังคมต้องแข็งแรงพอที่จะจะโอบกอด
ค่ะ อืม อืม
คนในสังคมนะโดยเฉพาะคนชายขอบ
อืมค่ะ ค่ะ
เอ่อ แอล จี บี ท
เอีอ
นะ
ๆ
เอ่อเด็กเด็กอะไรนะเด็กตกเด็กอะไรอะพวกเรียกว่าเด็กดอยเด็กขาดการศึกษา
อาๆ อืม
เด็กพิการเด็กอะไรต่างๆนานาผมคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
สังคมต้องแข็งแรงกว่านี้สังคมต้องแข็งแรงกว่านี้
อืมอืมอืม
ศิลปะศิลปะสองชิ้นเนี้ยผมคิดว่าในเบื้องต้นน่ะ
ค่ะ เหมือนเขาทำหน้าที่สะท้อนเนาะ
ผมมองเห็นประเด็นนี้
อืม
ใช่พี่แล้ว
ค่ะ
อู้แต่มันเหงามากเลยนะพอดูแล้วรู้สึกว่าไอ้ความเหงาเนี้ยมันมันทำให้เราแบบต้องย้อนคิดนะว่าแบบ
<chuckles> อื ม
เออมันมีคนอีกเยอะเลยนะที่เป็นแบบนี้แล้วกบก็มีลูกศิษย์นะที่เป็นโรคซึมเศร้าแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อื ม ๆ ๆ
เออ
ค่ะ
แบบเนี้ยกบพยายามจะเข้าใจเข้าใจเขานะ
เออ ๆ
เข้าใจเขานะ
<chuckles> เดี๋ยวขอโยง
แต่
ขอโยง สอง เรื่องนี้นิดหนึ่งค่ะอาจารย์กบ เมื่อกี้พอได้ฟังแล้วเนี่ย
จ้ะพี่
มีความรู้สึกเลยว่า คือพอ พอเรื่องของอาจารย์ดูละครแล้ว มีความรู้สึกว่ามันเป็นการสื่อสะท้อนในความรู้สึกหรือว่าการ
อืมอืม
การจะต้องตีความเนาะในเรื่องของ แอล จี บี ที ในเรื่องของความรู้สึกของ
อืม
แอล จี บี ที เราก็มีความรู้สึกว่า คือใน ในเรื่องแรกเนี่ย น่าจะเป็น น่าจะเป็นเกาหลีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เพราะว่าที่นู่นเนี่ย มี มีปัญหาเรื่องนี้เยอะมากอะค่ะอาจารย์กบคือเขา
อ๋อ อ่าอ่า
ไม่สามารถแสดงตัวเองได้ ที่จะออกมาว่าตัวเองจะเนี่ยจะเป็นเกย์หรือจะเป็น
อืมอืมอืม
เอ่อ จะเป็น แอล จี บี ที นี่แหละไม่ได้
อืมอืมอืม
คือยังมีเป็นสังคมที่ปิดมาก แล้วก็ไม่มีการยอมรับแบบในระดับวงกว้างมาก
อืม
เพราะฉะนั้นมันถึงมีประโยคที่บอกว่าถ้าเขาเป็นเกย์อะคุณจะกอดฉันไหม
ขอจะได้ไหมอืม
ใช่ นี่แหละ เลยคิดว่าถ้าพอเปรียบเทียบของสองเรื่องนี้เนี่ยนะคะ ในเรื่องของละครในบ้านเราหรือว่าในบ้านเราเองเนี่ย การแสดงออกหรือว่าการยอมรับเนี่ยมันมีสูงมาก วิว่าประเทศเราเนี่ยโอเพนเยอะมากนะคะ
อืม
เยอะมากแล้วแหละ ถ้า ถ้าเทียบกับประเทศหลายๆประเทศเราจะเห็นเลยว่าแค่ แค่คลิปสองอันเนี้ยก็สามารถเปรียบเทียบกันได้แล้ว
อืมใช่พี่
ค่ะ
ก็ก็ อืมกบคิดว่ามัน คือคือคือถ้าจะบอกว่าละคร ช่วงเนี้ย ไทยนี่อู้ฟู่มากเลยนะละครวายเนี่ย
อ่าค่ะ
คือละครวายมันไม่สะท้อนอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
ละครละครวายมันก็มันก็แสนจะแบบโรแมนติก
อ่า อ่าอ่า
จริงๆมันก็คือเปลี่ยน
ค่ะเปลี่ยนชายหญิงเท่านั้นเองอืม
<coughs> เปลี่ยนจาก เออใช่เป็น
ค่ะ
<coughs> ชายจริงหญิงแท้มาเป็น
<chuckles>
ผู้ชายกับผู้ชายแล้วก็
ใช่ใช่ไม่เคยดูแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออมันก็คงเหมาะกับเหมาะ
แล้วมันก็
<chuckles> เหมาะกับคนที่ชอบนะเหมาะกับคนที่ชอบแต่คงไม่เหมาะกับเราอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
มันก็เด็ก ใช่ เออก็ คือดูดูฟินๆเล่นน่ะแล้วดูแบบ
ค่ะค่ะ
กรี๊ดกันเล่นๆอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเรื่องมันก็ไม่มีอะไรก็แค่จูบกันไปจูบกันมานะ
อ่า ค่ะใช่ใช่คือมันไม่ได้สะท้อนให้เรารู้สึกว่าเขา
เออ
อยากได้อะไรหรือต้องการอะไรหรือเขาจะสื่ออะไรเนาะอาจารย์เนาะมันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นอืม
ถูกต้อง ใช่พี่ ก็เลยคิดว่าแบบอืมนานๆเนาะที่เราจะเห็นคนตั้งใจทำงาน
อา อา
เออศิลปะออกมาจะเป็นละครเป็นคลิปเป็นอะไรต่างๆเนี่ยก็คิดว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าจะเอามาคุยเอามานะให้แรงใจกันนะ
อืมอืม โอ้ดีดีค่ะเราคิดว่าถ้าถ้าในลักษณะอย่างนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้ที่คนฟังเราเนี่ยนะคะก็อาจจะแบบว่าไปค้นดูนะเอาชื่อเรื่องอีกทีหนึ่งค่ะอาจารย์ยาวๆ
พี่เนาะ
<chuckles>
เส้นลองจิจูดร้อยแปดสิบองศาลากผ่านเรา
เออต้องดูจนจบไปถึงจะเข้าใจว่า <chuckles> ชื่อเรื่องมันจะจะพูดถึงอะไร
เออ คือมันมันเส้นเส้นเนี้ยมันลากผ่านตัวละครสามตัวอืม
ค่ะ อ่าอ่า
แล้วมันกลายเป็นเส้นแบ่ง
ค่ะ
แบ่งอารมณ์แบ่ง
ค่ะ
ความ
อื
generation ด้วยแบ่งความรู้สึกคือคือคือตัวชื่อมันแบบตัวไอ้คำว่าเส้นลองจิจูดเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์อะไรเยอะไปหมดเลยเนาะเท่าที่ดูนะแต่ว่าก็ยังไม่ลงหมายความว่าเราต้องดูไปจนจบ
มอืม ค่ะ อาๆค่ะ อื ม ค่ะ
แล้วมันมีเซนส์ที่กบชอบคือตรงว่าเออมันก็ไม่ได้เน้นเรื่องของความเป็นแบบ love scene อะไรเงี้ยเนาะ
อืมอืม
คือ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 มันโอ้โหมันเป็น love ถ้าจะบอกเป็น love scene ก็เป็น love scene ที่แบบแสนจะ art มาก
ค่ะ
art สุดๆนะ
โอ้
ทั้งอารมณ์ทั้งดนตรีโอ้ดนตรีเพราะมากพี่ดนตรีเพราะมากคือมัน
ค่ะค่ะ อ๋อ
ต้องบอกว่าเป็นเป็นละครมันเหมือนละครเวทีเลยอ่ะพี่
ค่ะค่ะ
เราถ้าใครที่ชอบดูละครเวทีนะดูละครเรื่องนี้จะอินจะอินมาก
อืมอืม อืม ค่ะ อา
ใช่พี่
โอ้
ใช่พี่นะ
ดีจังเลยค่ะอ๋อต่อเนื่องมากเลยนะไม่น่าเชื่อเลยนะคะสองเรื่อง
ไม่น่าเชื่อนะ
<chuckles> ไม่คือหมายความว่าตอนแรกที่เปิดมาเนี่ยเราก็เปิดการรับรางวัลพอดีพอดีเลยเมื่อวานนี้น้องลิซ่าได้รับรางวัล
อ้าวเหรอ
เอ็ม ที วี เอ่อ Video Music Awards ได้รางวัล
อืมอืม
ในฐานะศิลปินเดี่ยวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
ก็เลยแบบโอ้โหตื่นเต้นยินดีทุกเราทุกคนก็ช่วยกันยินดีเพราะว่าในฐานะที่น้องลิซ่าเป็นคนไทยเนาะแล้วแล้วอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มเดี่ยวของเธอค่ะแล้วเธอรับรางวัลในฐานะศิลปินเดี่ยวด้วยนะคะก็เลย
ค่ะ อ่า อ่า
ก็เลยเปิดแล้วก็เล่าให้ฟังยาวมาเลยค่ะว่า
อืม
ได้จากอะไรเรื่องอะไรแล้วเรื่องนี้มันน่าดีใจเพราะว่าเราเป็นคนไทยเนี่ยน้องลิซ่าก็ใส่ความเป็นไทยเข้าไปในมิวสิกวิดีโอเยอะมากและมิวสิกวิดีโอนี้ก็เลยได้รางวัล Best K-pop เมื่อวานนี้นะคะอืม
อ่า อ่า
แล้วต่อเนื่องกันมาจนถึงเรื่องนี้ใช่
นะแล้วเราก็โยงมาที่คลิป
มันเป็นเรื่องเดียวกันเลยค่ะอาจารย์
<laughs>
คือมันเป็นกำลังพูดถึงเรื่องของเรื่องของนี่แหละ
ใช่ใช่
จะบอกว่าเป็นเรื่องของจริงๆ เป็นเรื่องของ pop culture เป็นเรื่องของ
นะ ใช่
เป็นเรื่องของวัฒนธรรมอย่างหนึ่งเนาะเป็นวัฒนธรรมสมัยใหม่ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นเรื่องของ
อ่า
ที่เราพูดกันมาตลอดเลยว่าเราจะสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันก็มีได้หลายส่วนเนาะอาจารย์เนาะ
อืมใช่ใช่
ค่ะ ก็ได้แต่เอาใจช่วย <laughs> ค่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วครับ ครับ
<laughs> ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์กบขาสำหรับวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ